รอบสุดท้ายรอบที่ 3 จ้ะ
มันปะโดนกระดอ เกินกว่า 20 ปี ดีตีบ่ตายจังได้มาเห็นตา
ห้วย ห้วย อันถามแบบนี้เนาะ โอ้ย ขับไปจังไหนมาจังไหนนี่ ทำไมหลายผู้หลายคนแท้เออ ไปจังไหนมาจังหยังหลายผู้หลายคนแท้
ไปใส่จิตที่ฐานเลย เราบ่ได้ยินเด้อ
เอ้ย
พวกผู้ข้าพากันมาแต่เมืองมั่นคำทองพุ้น ได้ยินข่าวว่าลูกหลานปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มหลังบักย้าย ราคา 3 ล้าน
ปากได้แม่ล่ะเว้ย เม็ดซีรีส์อะ ครับ
โอ้โห โห ไป
ก้าวได้ไว้ซ้ำนี่ โอ้ย ไปทางไหนบ้านดอนพ่อ
ปล่อยแล้วพาเจ้าพาแล้วยางเลี้ยวหลาย ยังอีกรอบนึง ยังอีกรอบนึงพุ้น
ทำพิธีการขึ้นบ้านใหม่จ้ะเพื่อนๆ เจ้าของบ้านใส่เสื้อขาวนะคะ น้องชายค่ะ
ย่านเสียอยู่ไม่ให้มันแก่หูยังไง หาไปหามาไม่ให้ก็มองเสียเนี่ย
หาบเงินเมียเจ้าของบ้านค่ะ
ไปเด้อ
รวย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 
คนบ่เห็นหลัง
เอาอย่าแลนอิบอย่าแลน อันนี้เต็มตะกร้าอยู่ใส่มันเต็มตะกร้า
คุณนะ
โอ้ยผู้อยากทายก็อยากทายเอาทายเข้าไป
เอากันเอาเฮ็ดคลิปเนาะ
คลิปเดียว
แมน
เบิ่งที่ละแม่ข่อยใจดีขนาดนี้เอาทองมาไว้
เงินตั้งแต่ 10 ล้านพุ่นเนาะแม่เนาะ
ระวังมันหลอดแล้วแม่
อีหยังหรอ
อันเนี้ยมันสิหลอดตะไคร่เนี่ย
บ่บ่บ่ว่าได้ฟาดได้แป้งก็สิรอดดอก
ไอ้กูปาดถั่วทองข่อยสิหาตัวนี้ละอันคันมันเสียกูก็สิตู้ผู้
ผู้หาบ
บ่ออกฟองเดียวกัน
กินเนี่ยนะมันนี่กินได้อยู่บ่บ่กินบ่ได้มันคาคอ
เอามานี่เนี่ย
เอาใจเว้าฟองเดียวกันนั่นล่ะกูสิตู้ผู้มันหาบเลยไปว่าแน่